สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ วันนี้ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำยอดรายรับยอดรายจ่ายของอสมเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาเล่าให้ฟังครับสำหรับอสมและอสสทั่วประเทศครับ ที่เป็นสมาชิกชกสอสมครับ ยอดรายรับครับ สิบห้า มีนาคมครับค่าป่วยการเข้า หนึ่งพัน บาท เป็นค่าป่วยการของเดือนกุมภาพันธ์หกสี่โอนเข้าบัญชี สิบห้า มีนาคมนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ สิบแปด มีนาคมค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ห้าร้อย บาท เป็นค่าตอบแทนของเดือนกุมภาพันธ์หกสี่ ยอดรายรับเดือนมีนาสองครั้งก็ หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ยอดรายจ่ายครับ วันที่ สิบห้า มีนาคมครับหักชกสอสมเดือนกุมภาพันธ์มีสมาชิกเสียชีวิต สามร้อยยี่สิบห้า รายนะครับ ต้องหักอสมไปช่วย หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับ อันนี้ก็คือยอดรายจ่ายที่มีในเดือนมีนาคมนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมีเพิ่มเติม ซึ่งตอนนี้สมาคมชกสอสมยังไม่แจ้งนะครับ เพราะว่าในส่วนของคนที่หักไม่ได้ในเดือนก่อนๆเขาอาจจะส่งหักก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วว่ารอบของมีนาจะหัก หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์เพื่อช่วยสมาชิก สามร้อยยี่สิบห้า รายนะครับ หากมีรายการหักเพิ่มของชกสสมในส่วนของคนที่หักไม่ได้ในเดือนก่อนๆจะนำคลิปมาเสนอในโอกาสต่อไปครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ